AI ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับผมก็ AI อ่ะมันไม่ได้มีแค่พวก ChatGPT พวกGemini นะฮะ AI ก็จะมีพวกแบบระบบเกมระบบอัลกอริทึมแพลตฟอร์มนะฮะก็จะมี AI ก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็น AI กันนะครับ ซึ่งประเด็นที่ผมจะมาพูดถึงเรื่อง AI ก็จะมี 5 ข้อนะฮะอ่ะแล้วก็ไปเริ่มรับชมรับฟังได้เลยนะครับผมโอเค อ่ะในส่วนของประเด็นแรกAI ไม่ใช่หุ่นยนต์เสมอไปอันนี้ก็คือ AI อ่ะมันไม่ได้เป็นแค่หุ่นยนต์นะฮะผม AI ก็คือสมองของซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์นะที่คอยสั่งทำงานเบื้องหลังของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ เราไม่เริ่มในส่วนของซอฟต์แวร์นะฮะก็จะเป็น ระบบอัลกอริทึมของ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะฮะก็จะเป็นพวก YouTube พวก Facebook พวกInstagram พวก TikTok นะครับผมก็หรือว่าอีกมากมายนะที่เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะฮะก็เอ๊ะมันทำงานยังไงล่ะ ในส่วนนี้ในอัลกอริทึมนะฮะเวลาเราเล่น TikTok หรือว่าเล่น YouTube อ่ะถ้าเราเจอคลิปไหนที่ถูกใจอ่ะคือแบบเราคลิกไปมากๆอ่ะเราให้ engage กับมันปึ๊บ อ่ะให้ห้าคนหนึ่งคนอ่ะมากกว่าหนึ่งคนนะให้ engage กับคลิปคลิปนั้นเยอะมาก ระบบเอ๊ะมันจะเห็นว่าน่าสนใจ AI มันก็จะรับรู้ปุ๊บมันจะส่งคลิปเนี่ยขึ้นหน้าฟีด ให้กระจายกระจายออกหน้าฟีดนะ นี่คือการทำงานของ อัลกอริทึม ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะนี่คือส่วนของซอฟต์แวร์ที่ผมยกตัวอย่างมาและในส่วนของฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์นะครับทุกคนในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็จะทำงานอย่างเช่นพวกแบบระบบสแกนลายนิ้วมือระบบสแกนใบหน้าของโทรศัพท์นะฮะก็จะใช้ AI ตรงนี้มาทำงานเป็นตัวเบื้องหลังนะตัวการนะถ้าเราสแกนลายนิ้วมืออ่ะถ้ามันตรงกับที่ AI มันรู้ปุ๊บอ่ะ AI ก็จะส่ง มันก็จะ response กลับมาที่เรานะครับผมว่าเอ้ยเข้าสำเร็จนะ แต่ถ้ามันไม่ตรงมันก็จะไม่ได้นะครับผมเออโอเค ก็นี่คือประเด็นแรกก็คือเรื่อง AI ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์นะครับแต่ว่ามันคือสมองด้วยนะโอเคแล้วในประเด็นที่ 2 ก็คือ AI ในเกมแล้วก็ความบันเทิงนะครับ AI ในเกมกับความบันเทิงเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบ เกมผมจะยกตัวอย่างมา เอาเกมก่อนนะ เกมก็จะเป็นแบบ เป็นระบบบอทเป็นระบบแบบ auto ใครที่เล่นเกม turn-based นะฮะก็จะมีแบบระบบ auto farm ใช้บอทฟาร์มนะฮะใช้บอทแทนคนนะ ถ้าเราแบบไม่ได้อยู่อย่างนี้ถ้าเราเล่นเกมแนว MOBA ล่ะ ก็จะเป็นแบบระบบบอทที่ให้บอทเล่นแทนนะฮะเราไม่ได้อยู่หน้าจอหรือว่าเรา AFK ไปนะครับ นี่คือ AI ในบริบทของเกมนะครับผม แล้วก็ AI ในบริบทของความบันเทิงจะเป็นไง นี่น่าสนใจเลยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบ AI ในบริบทของความบันเทิงก็จะอย่างเช่นในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่ AI มาแรงมากก็คือ ผมจะยกตัวอย่างมาหนึ่งเคสนะก็คือการทำวิดีโอ AI สร้างภาพจาก AI แล้วเอา AI มาพากย์เป็นเสียงเป็นสคริปต์แล้วก็ทำเป็นวิดีโอออกมานะครับหรือแล้วก็เอามาลงตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วกับในประเด็นที่2นะก็คือ AI ในเกมและความบันเทิงนะโอเคเราจะเข้ามาที่ประเด็นที่3นะครับก็คือประเด็นเรื่อง AI กับการเรียนรู้AI กับการเรียนรู้ AI ก็จะมาช่วยเรื่องในการแบบว่าชี้แนะเนื้อหาเปิดเนื้อหาให้เราดูถ้าเราแบบว่าพิมพ์ไปว่า ประวัติของจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นยังไงก็ AI ก็จะ run มาให้เลยนะแล้วก็จะบอกประวัตินะฮะ AI ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่คอยบอกเนื้อหาให้กับเราโดยที่เราก็ปริ้นคำสั่งเข้าไปโดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อหนังสือแพงๆหรือว่าไม่ต้องไปหาใน Google นะอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ผมตกหล่นไปหน่อยก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบใช้ AI ในการเรียนรู้ก็จะเป็นแบบว่าผมเรียนโค้ดใช่ไหมคือผมไม่เข้าใจโค้ดผมก็จะใช้โค้ดเนี่ยเอามาเขียนว่าเอ้ยเขียนโค้ดตัวนี้ให้ฉันหน่อยก็ AI ก็จะสร้างโค้ดขึ้นมานะฮะเอามาให้ผมนะฮะ AI ไม่ได้มอบแค่เนื้อหาเดียวแต่ว่ายังสร้างเนื้อหาให้เราทำได้นะฮะ หรือว่าจะสร้างแบบฝึกหัดให้ได้นะนี่ก็คือประเด็นที่3ของเรานะก็คือ AI กับการเรียนนะครับผมโอเคแล้วก็ไปที่ประเด็นที่4นะครับด้านมืดของ AI นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปในข้อ2นะก็คือยุคนี้ AI มันมาแรงมากและในรุ่นประมาณ Gen Baby ป่ะในรุ่น Gen Baby นะครับผมก็ได้รับสารได้รับ เด็กรุ่นนี้โตในยุค AI ก็ AI ก็ถือว่ามาแรงบูมมากไปไหนก็ไม่มีใครไม่รู้จัก AI ไปถามป้าข้างบ้านนะไปถามใครไม่ก็รู้จัก AI อ่ะ <laughs> โอเคหยอกหยอกเราเข้าประเด็นกันเลยก็คือผมจะเอาตัวอย่างในความบันเทิงข้อ2นะฮะที่ผมได้เมื่อประมาณต้นคลิปนะมันเป็นด้านมืดยังไงก็คือถ้าเด็กดูคลิป AI ไปมากๆเขาจะไม่มีการแยกแยะที่ถูกต้องนะฮะว่าอันไหนมันใช่หรือว่าไม่ใช่นะฮะผมในเด็กอย่างนี้ก็ต้องควบคุมการดูการรับสื่อ AI ให้ได้มากมากที่สุดนะครับผมว่าดูให้น้อยลงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าตัดขาดนะแต่ดูให้น้อยลงนะเพราะว่าเด็กเนี้ยถ้าดูเยอะไปก็เขาไม่รู้จักแยกแยะนะแต่ผมไม่ได้ว่านะโอเคประเด็นหนึ่งถ้าใช้ AI ในทางแบบว่าผิดกฎหมายอย่างเช่นแบบปลอมข่าวปลอมโปรไฟล์หรือว่าปลอมสลีปอย่างที่เป็นข่าวนะฮะก็เสี่ยงเรื่องกฎหมายเหมือนกันคือ AI ก็ควรเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องมีกฎหมายที่ออกมารองรับนะเพราะว่าการใช้ AI นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยนะครับคือด้านมืดของแท้เลยโอเคแล้วก็จบที่ประเด็นที่4คือด้านมืดของ AI นะครับในประเด็นที่5ประเด็นสุดท้าย อนาคตของ AI อ่ะอนาคตของ AI จะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็คนก็จะสงสัยว่า AI มันจะแย่งงานหรือเปล่าวะ AI มันจะเอาชนะคนได้หรือเปล่าวะ คือไอ้เรื่อง AI เอาชนะคนเนี่ย ก็ผมก็มองครึ่งๆนะถามว่าชนะคนได้ไหมก็บางส่วนนะครับ ที่มันสามารถชนะได้ อย่างเช่นเรื่องเนื้อหาที่ผมบอกว่าสามารถพิมพ์ได้ อันนั้นก็ชนะได้นะว่าไอ้เชื่อมันเหนือกว่าคนนะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่าเพราะคนก็คือคนที่สร้างมันมานะครับผมสร้าง AI มานะเรื่องความเป็นคนนะคือ AI ยังเทียบไม่ติดนะครับผม แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ AI อ่ะกำลังเดินมาในยุคที่มันแบบว่าดีดีมากๆแล้วอะในยุคที่แบบ AI ก็เริ่มเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่า AI ก็ไม่มีทางแย่งงานคุณ <laughs> เออผมอาจจะพูดแบบ อย่างนี้ไปหน่อยนะเออขี้เกียจตัดละก็โอเค แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพูดสรุปเรื่องประเด็นที่ผมน่าสนใจเอยที่ผมสนใจก็คือเรื่อง AI นะฮะผมก็อยากจะฝากบอกทุกคนเอาไว้ว่าใช้ AI อ่ะใช้ได้มึงใช้ไปเลยใช้ไปเลย นะขอโทษสังคมนะที่ผมพูดไม่ดีอ่ะนะคือใช้ไปเลย โอเค ผมก็จะพูดให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละ ไม่สคริปต์ด้วยอ่ะก็ให้กระดาษให้น้อยที่สุด เนี่ยโยนทิ้งแม่งเลย <laughs> ก็ ใช้ไปเถอะครับ AI ใช้มันเป็นแค่เครื่องมือ ใช้มันเป็นแค่ สู่จุดสำเร็จนะการใช้ AI อ่ะ ไม่ใช่ว่า กระจอก แต่ว่ามึงคือสุดยอดยอดคนนะฮะแต่จงใช้มันให้เป็นนะครับ AI มันสู้เราไม่ได้หรอก แล้วผม นายณัฐคมบูรณกิติ ขอจบการ present ไว้เพียงเท่านี้นะฮะอาจจะ present แล้วก็หยาบคายไปหน่อยนะครับผมเป็นพวกแตกต่างอยู่แล้วไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม ปิดคลิป